สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่กันพามาเที่ยว Legoland นะคะ ขับรถมาชั่วโมง 10 นาทีนะคะ ตื่นเต้นมาจ้าเป็นไงบ้าง Legoland ความรู้สึก ว้าวใช่ไหม สวยใช่ไหมซิซิเลีย
ความรู้สึกเป็นยังไง
Very good ใช่ไหมโอเค รู้สึกยังไงคะมา Legoland
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
<laughs> ทำไมต้องเป็นเกียรติคะ
ที่ได้มาค่ะ ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก
ยังขึ้นทางเข้ายังใหญ่มากเลย
ตอนนี้ที่คนเยอะเพราะว่าเขายังไม่เปิดนะคะ เพราะว่ามัน ยังไม่ถึง 10 โมงนะคะ ตอนนะคะ ทุกคนกำลังเริ่มทยอยเข้าไปข้างในนะคะ คนเยอะมากเลยเลย เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ คนก็เลยมาเที่ยวกัน กำลังเช็คอินนะคะ
Perfekt.
รถเดย์ บรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่คิดเลยนะว่าคนจะเยอะนะคะ
คุณแม่เข็นให้หนูได้ไหม
เป็นไรคะลูก
รถเข็นเด็ก
โอ้บ้าเหรอ ตัวเองตัวเบ้อเร่อ อยากจะนั่งรถเข็นเป็นงั้น อยากจะเป็นเด็ก อันนู้นจะเป็น ที่ชมวิวนะคะ อันนี้จะเป็นแผนผังนะคะ ในการเข้าไปแต่ละโซนนะคะ ทุกคน อันนี้จำลองเป็นเมืองเลยนะคะ ทุกอย่างเป็น Lego หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นเมืองนะคะ ทำเป็นเมือง โคเปนเฮเกนเลยนะคะเนี่ย จุดนี้นะคะ ตรงนี้จะจำลองสนามบินนะคะ บีลูนนะคะ เครื่องบิน Lego นะคะ มีเรือด้วยนะคะ เรืออยู่ในน้ำนะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นพระราชวังนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย พระราชวัง ค่ะ อันนี้รถดับเพลิงนะคะ สถานีดับเพลิงค่ะ เมื่อกี้ฉีดน้ำออกมาไม่ทันนะ ไม่นี่ฉีดน้ำแล้วค่ะ <laughs> เขาทำได้น่ารักนะคะ นี่รถไฟกำลังมานะคะทุกคน รถไฟ Lego นะเนี่ยเห็นไหม ดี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 ไปแล้วค่ะรถไฟไปแล้ว กังหันทุกอย่างเป็น Lego หมดเลยนะคะ เขาทำน่ารักดีนะคะ ค่ะมีเรือด้วยนะเรือสินค้าเห็นไหมคะ เนี่ยเรือสินค้านะคะ เขาจำลองได้น่ารักดีค่ะ อันนี้จะเป็นชานชาลานะคะ ชานชาลาค่ะ เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมานะคะทุกคนเดี๋ยวพี่กันให้ดูนะเห็นรถไฟมาแล้วค่ะ มาถึงเขาก็จะจอดที่ชานชาลานะคะรับผู้โดยสารค่ะ จำลองได้เหมือนจริงมากเลยนะคะ เสียงอะไรก็เหมือนเลยนะคะ
แพงนะนี่ชิ้นหนึ่งเนี่ย
ใช่ กว่าจะต่อตัวนี้ได้นะคะก็น่าจะใช้เวลานะคะนี่ก็ Lego ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโรงแรมหรือเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ทำจาก Lego ทั้งหมดเลยนะคะ ทางนู้นก็จะมีรถไฟวิ่งด้วยนะคะ สุดยอดนะคะสุดยอดมากอะ ทุกอย่างทำจาก Lego เลยนะคะ เก่งมากค่ะ มีเรือแล่นอยู่ในน้ำ มีเครื่องบินน้ำด้วยค่ะ ย่าอันนี้จะเป็น museum นะคะ ที่อยู่เมืองออฮุสนะคะที่ออกัสเข้าไปตอนไปทัศนศึกษานะคะ
จะไปซื้อก็ไม่
สวยไหมคะท่านผู้ชม อลังการมากเลยนะคะทำแบบสวยมากเลย
มีเสียงเพลง จ้างนี้คือพี่เดมกำลังมา
คือโบสถ์นะคะที่อยู่เมืองออฮุสที่กันไป3 รอบแล้วค่ะจะไม่เคยเข้าไปข้างในเลยเพราะว่าเขาปิดตลอดนะคะเนี่ย ทุกสิ่งอย่างนี่คือ Lego ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เขาจำลองได้แบบว่าน่ารักมากนะคะ เรืออะไรวิ่งได้หมด อันนี้เป็นสถานีรถไฟของเมืองออฮุสนะคะ อันนี้คือสวีเดนนะคะ เห็นธงชาติไหมคะ เหลืองน้ำเงินนะคะ นี่คือสวีเดนค่ะ
Kijk, daar zit een jacht vast.
เห็นไหมคะออกมาแล้วค่ะ
Pap, hij is gebroken. Pap, hij is gebroken. Pap, hij is gebroken. Kijk. Dat stukje. Ja, kijk, dat stuk.
โอ้ยมีขึ้นไปบนภูเขาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ รถขึ้นเขาด้วยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ทำได้เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ทำเป็นเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีผลิตอะไร มีรถ บรรทุกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เรากำลังจะมาขึ้นรถไฟนะคะ กำลังนั่งรถชมวิวนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
ชมซาฟารีนะจ๊ะ
Jeg tager billedet her, fordi de der safari-biler, de kører så stærkt.
ที่ไทยแลนด์ ไม่แล้ววิ่งไปแบบหลับหูหลับตามาเลยอะ
Der er legepladser på det ene.
ปั๊ม
Det er bare at lege.
ดูโรงแรมเขาสวยมาก อายุ อัญชรา
ตอนนี้มาถึงชานชาลาแล้วนะคะ
โอ้ยคิดถึงอ่ะอยากไปวัด
Lego วัดไทยนะคะ ทุกคนสวยมากเลย เห็นไหมคะ มี ยักษ์ด้วยนะ อันนี้เป็นวัดพระแก้วนะคะ
นู่นไปสแก
มีนู้นจะเป็นอียิปต์นะคะ อียิปต์ ประเทศอียิปต์นะคะ
อียิปต์นะคือสฟิงค์นะคะ เป็น ฟาโรห์ อันไหนลูก ไอ้อันนี้อะไรใหญ่ๆที่สฟิงค์นี่คือ